แล้วก็เวลาดาวชวนคนนะคะ ช่วงแรกนะคะ ระหว่างเป็นเพศ S เอาตรงเพศ S SBA ถึง UBA นะคะ อันนี้คือการให้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้ก็โดยคร่าวๆแล้วกันนะคะ ช่วงแรกเนี่ยนะคะ เราต้องโฟกัสตัวเองอะคือในตัวเราสมมติเราเพศ S SBA ถึง UBA ยกตัวอย่างนะคะ เราต้องให้แล้วเราช่วงบางทีเราจะเจอสายงานถูกไหม ถ้าสมมติไม่เจอสายงานนี่เราก็ต้องยังทำ100%นะเพราะยังไม่มีสายงานให้ทำโอเคปะ แต่ช่วงหนึ่งสมมติถ้าท่านสมมติเกิดฟุกเจอหนึ่งสายหรือสองสายอย่างเงี้ยขึ้นมา ท่านเพศ S เลยค่ะ S ถึง U สิ่งที่สำคัญคือท่านต้องโฟกัสตัวเองเท่าไหร่คะ 60% โฟกัสสายงาน downline 40% ความหมายคืออะไร ไม่ใช่ว่าดาวมีหน้ากว้างหมดเราไปเล่นหน้ากว้างดาวครบทุกสายเลย แล้วดาวมีหน้ากว้างเราก็ต้องมีหน้ากว้าง ต้องมีให้ได้ ถ้าไม่มีเพิ่มอีกเพิ่มอีกบางทีเล่นแล้วเพลินไงคะมีอยู่หนึ่งสายไอ้สายนี้หน้ากว้างเจ็ดค่ะโอ้โหกูไปเล่นเจ็ดซัดเจ็ดเลยท้ายที่สุดมันลึกลึกจากกู main KA กินก็ไม่ได้เยอะอะ ถูกมาถามว่าดีไหม ท้ายที่สุดบางทีคุณก็ไปทำแทนเขาหมดเลยแทนที่เขาจะเริ่มเก่งด้วย แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะแต่ว่าประคองอะไรให้เขาฝึกเดินเองแล้วเราเองต่างหากที่ต้องมีสายเพิ่มบางทีเพลินไงเพลินสายเดียวเดี๋ยวมันจะได้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเดี๋ยวค่อยมาทำสายที่สองคือทำมันไปพร้อมกันเถอะเพราะถ้างั้นมันจะเสียดายรายได้ที่มันแต่ละเดือนอะนะคะและสิ่งที่สำคัญคือเกิดสายนี้ไม่พร้อมขึ้นมาทำไงอะ ถูกไหมนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องมีหน้ากว้างโฟกัสตัวเองคือทำงานพื้นฐานของตัวเองอะ60%แต่ก็ไม่ใช่ไม่ดูองค์กรนะดูประมาณ 40%ถ้าเขาเริ่มติดแล้วอะเข้าใจปะ เราก็ดูระดับ 40% เราก็ต้องเดินหน้าก่อน นะสมมติถ้าเรามีซึ่งติดแค่หนึ่งสายอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็อย่าอ้างว่าไม่ main เขาดูละดาวบางคนมีว่าสายใหญ่ เฮ้ยพี่หนูสายใหญ่หนึ่งสายทำแม่งทุกจุดเลยหนูไม่ main 1,000 คะแนนค่ะเป็น BA ค่ะพี่แต่หนูเหนื่อยมากเลยแล้วก็อ้างว่าเป็นเพราะอะไรคะเพราะหนูดูดาวค่ะดาวหนูแบบเยอะมากบอกไปอ๋อไม่ใช่จะไปบอกที่ไม่ main อะจะเป็นเพราะว่าอะไรจ๊ะ เป็นเพราะว่าอะไรจ๊ะไม่บริหารเวลาจ้ะ นะแต่ว่าอะไรคะ แก้ไขได้ถามว่าบางคนเคยเป็นไหมมีทุกคนเคยเป็นแต่ว่าก็พอเป็นแล้วปุ๊บอะไรคะต้องแก้ไขด้วยการเดินหน้าเพิ่มด้วย ถ้าระหว่างเดินแล้วยังไม่เจออันนี้ไม่เป็นไรจิตแข็งไว้อีกนิดอีกนิดอีกนิดแต่ถ้าพูดจริงนะระหว่างเดินแต่ไม่เจอตัวจริง แต่มันจะเจอพวกขลุกขลิกอยู่เช่นมี 1,000 กับ 1,000 ได้ก็ทำให้เรา main team ได้เข้าใจว่าเราจะไม่เจอแบบคนทุ่มเทแต่ก็มีนะ downline พวกที่เป็น SBA แล้วไม่มาเรียนอะ แต่ก็เป็นสายย่อยไงขอรายได้พอคือ ฉันไม่ขอมากกว่า SBA ก็มีจริงๆไม่ขอเข้า center แต่ขอขาย1,000จบก็โอเคเราก็มีสายนี้ไว้ก็เจอเขาเดือนละครั้งสองครั้งให้เขาพอนั่นเพราะเขาแบบบางทีเขาก็ชัดเจนเนี้ยของเขาหรือบางคนเราแต่เราก็จะมีสายเล็กสายน้อยไงเข้าใจไหมสมมติต่อให้ไม่เจอสายใหญ่เหมือนสายที่เรามีอยู่นะแต่สายใหญ่เราเริ่มลึกแล้วแต่เรามีสายเล็กสายน้อย 1,000 กับ 1,000 อย่างน้อยเรา main team ได้อะก็มันทำให้อะไรคะมันก็ทำให้เรากินชั้นลึกตรงนี้ได้อะถูกไหม แต่ว่าเสร็จแล้วเราสปอนเซอร์เพิ่มไอ้สายเล็กสายน้อยเนี่ยบางทีถ้าเขาเล็กน้อยจริงๆแล้วมันไม่เจอคนมันก็ยังเป็นสายเล็กสายน้อยบางทีไปเฝ้าสายเล็กสายน้อยให้มันใหญ่มันใหญ่ไม่ได้นะถ้าเขาไม่อยากใหญ่ด้วยตัวเขาเองอะก็ต้องสปอนเซอร์เพิ่มหาคนอื่นที่ใช่แล้วก็ให้มันใหญ่ แต่เดี๋ยวก็จะเจอ แต่ถ้าเขาพร้อมที่จะพัฒนาเองมันก็จะค่อยเติบโตมานะคะนะ เสร็จแล้วคราวนี้พอจังหวะที่เริ่มมีสายทำให้แน่นแล้วคือเพศ S ได้ประมาณ TBA ถึงก่อนรายได้หลักแสนแล้วถ้าเป็น step นี้นะ คือเริ่ม TBA นิ่งๆแล้ว จุดนี้3สาย3ยกตัวอย่าง3 ถึง 4สายงานเริ่มเยอะแล้วไหม คือเริ่มมี main ตำแหน่ง TBA นิ่งๆแล้วอะนะถ้าจุดเนี้ยตรงเนี้ยเยอะก็ต้องเริ่มทำงานกับดาวเยอะขึ้นใช่ไหมถ้าจะไม่ทำกับดาวแล้วไม่ดูชั้นลึกก็หายไปหมดเลยนะไม่มีเกิดลึกเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะตรงนี้ให้เวลากับ downline 60% แล้วก็เวลากับตัวเอง 40% ก็ยังต้องสปอนเซอร์เพิ่มอยู่บ้างว่างๆก็ไป present สินค้าบ้างดูแลลูกค้านู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องให้เวลากับดาวเยอะหน่อยเพราะว่า3สายลึกใช้เวลานะแต่ก็ต้องมีเวลาทำสายตัวเองเผื่อเอาไว้ผัดกัน main เหมือนสมมติสาย S อะยอดรวมกัน main X ก็ตัวอย่าง 3,000 เมื่อบางทียังไม่เจอตัวจริงก็ผัดกัน main แต่เดี๋ยวถ้าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเจอตัวจริงที่เริ่มธรรมชาติแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ พอจังหวะรายได้หลักแสนนะคะตรงนี้คืออะไรคะดาวเริ่มยั้วเยี้ยแล้ว ตรงนี้ท่านมีจุดให้ downline ทำงานกับดาว 80% ได้ตัวเอง 20% แต่ถ้าจังหวะไหนที่ดาวเขามาชนดาวแล้วเขาเริ่มเก่งดูแลองค์กรได้แล้ว ถ้าท่านอยาก move up เร็วๆท่านก็กลับมา เซต ตรงจุดหนึ่งใหม่ก็ได้เพื่อจะได้ขยายหน้ากว้างอันอื่นเพิ่มนะคะแต่ยกเว้นถ้าตรงไหนมันยังยั้วเยี้ยอยู่แล้วเขายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้ตรงนี้ท่านต้องให้โฟกัสดาวแล้วก็ทำเชิงลึกเยอะๆแต่ก็อย่าลืม 20% ของตัวเองอย่างน้อยต้องมีลูกค้ามีดูแลเพื่อให้มันตื่นเต้นอะกระชุ่มกระชวยอะถามว่าบางทีไม่สปอนเซอร์แบบคุณนกนะพูดจริงนะโคตรของโคตร passive เลยอะ คุณนกวันนี้ไม่ต้องสปอนเซอร์ไม่ต้องอยู่เลยก็ได้ ไม่ได้ จะอยู่แล้วดี จะอยู่มันก็ไม่ได้ไม่ก็ดี ไม่ใช่โหไม่ต้องอยู่เลยก็ได้กูไปแล้วเว้ย ใช่ว่าแต่ทำไมคะเขาก็ไม่ได้เกษียณทำไมอายุก็ยังน้อยใช่ไหมคะแล้วก็ทำไมคะเขาก็มีไฟมีเป้าหมายสุดๆนู่นนี่นั่นนี่อะไรของเขาอยู่แล้วก็เป็นพลังงานอะ เห็นคุณนกทำงานเนี่ยโอ้โหใช่ไหมคะสุดยอดเลยบางทีเนี่ยพูดจริงนะคนเราขยันหรือขี้เกียจอะบางทีไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋านะ แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เขามี เนาะบางคนเนี่ยนะคะเงินเยอะแต่ว่าขยันขยันแต่บางทีเงินน้อยขี้เกียจเลยไม่ได้ขึ้นเลยจริงๆนะพูดจริงนะขึ้นอยู่กับเป้าหมายชีวิตที่มีหรือว่าบางคนอะอยู่เพราะคุณค่าก็มีนะเป็นแรงบันดาลใจ นะคะหรือว่าทำงานเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นตัวอย่างวันนี้คุณนกจะไม่สปอนเซอร์เคสใหม่เลยก็ได้ ก็พูดจริงนะมีช่วงหนึ่งนะโอ้เราก็บางทีเราก็ก๊อปปี้ดาวผิด up ผิดจังหวะ บางที up เขาหยุดสปอนเซอร์ใช่ไหมทำไมคะเราก็หยุดตามไปก๊อปผิดจังหวะทั้งจริง up เขาเติบโตมากๆแล้วอะ ถูกป่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะพอ up เขาพาคนใหม่มากูฮอตแตกเลย บางทีนะเชื่อไหม ท่านน่ะอย่างแรกเลยอย่าไปก๊อปอัพผิดจังหวะบางทีเลยคะอ๋อถ้าอยากสำเร็จต้องไปก๊อปพี่ติ๊กธนวัฒน์ พี่ติ๊กธนวัฒน์ทำอะไรอยู่คะตอนนี้ปั่นจักรยาน ถ้าเราอยาก เป็นสโมสร50 ล้าน แล้วก็เราก็อยากมีไลฟ์สไตล์สำเร็จอย่างพี่ติ๊กวันนี้เราควร copy upline ปั่นจักรยานกันนะคะปั่นจักรยาน จะเมนไหม1,000 คือท่านต้องดูวันที่เขาสร้างชีวิตอะ หรือบางทีอะอัพเขาอยู่จังหวะที่เขามีดาวยัวเยียที่ต้องโทรปรึกษาแล้วเขามีหลายสายอะ แต่วันก่อนเขาจะมีเขาโคตรสปอนเซอร์มาก่อนนะ เขาโคตรลุยหนักมาก่อนนะ แต่ท่านมานั่งนับคนใหม่ของอัพอะคือเขามีหลายจุดที่ต้องไปดูแลต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะแต่ท่านยังไม่มีทั้งจุดเลย แต่ว่าก่อนนี้อัพเขาจะมีเนี้ยวันแรกๆเขาโหคุณนกนี่เดือนแรกซัดสปอนเซอร์ไม่รู้กี่คนกี่คนจำใช่ไหมตอนนั้นที่คุณนกเขาไล่เต็มไปหมดเลย คือแบบอย่างเงี้ย ตรงนั้นท่านต้องก๊อปอย่าผิดจังหวะ นะคะต้องไปดูวันที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวแบบพี่เจอรี่อย่างเงี้ย วันที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวแกบอกแกไม่เคยกลับบ้านก่อน5 ทุ่มนะจะถึงมีวันนี้ ขยันไหม อ๋อเปล่าแกบอกเจ้าหนี้รอถึง5 ทุ่มตอนนั้นเป็นหนี้18 ล้านจริงๆ อันนี้จริงๆจริง ค่ะว่าดิ ตลกหน้าตายเขาต้องใช้ตลกหน้าตายแต่มันก็จะค่อยๆค้นพบเส้นทางเล่นตลกของได้เลย ก็ลองผิดลองถูกไปก็กดค่าเฉลี่ยยิงไปสัก10 มุกมันต้องโยนสัก2 มุก ต่อมันจะจบไหมวะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็ถ้าทีมไหนที่เขาเริ่มแกร่งแล้วก็ต้องถอยให้เป็นนะคะให้เขาได้ดูแลปกครองเองเนาะแต่ว่าก็จะถ้าจะนั่นนะก็ต้องสักหลักแสนนะถ้าสมมติยังไม่ถึงหลักแสนก็คอยประคองก่อนนะแต่ว่าถ้าเขาเริ่มเก่งแต่ไม่ใช่ไปทำแทนหมดแต่ถ้าหลักแสนแล้วท่านต้องเขาแบบเป็นเจ้าบ้านอะเริ่มดูแลแล้วอะแล้วมีอะไรเขามาปรึกษาเราแล้วอะนะคะ ถ้าธุรกิจเนี่ยยิ่งท่านสร้างคนเก่งนะสายงานที่จะสร้างรายได้ให้ท่านมากที่สุดคือสายอะไรรู้ป่ะคะ สายที่เขาแบบเริ่มดูแลตัวเองได้บางทีแทบไม่ต้องแตะเลยอะ แต่เพราะอะไรคะแต่ตอนกว่าจะมาวันนี้มันก็เหนื่อยมาก่อนแล้วอะ แต่พอนั้นมันเหมือนปลูกต้นมะม่วงนะ คุ้มไหม คุ้มมากนะคะแล้วพอถ้าสร้างเสร็จแล้วสำเร็จปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มดูแลต่อยอดต่อกิ่งคือ ต่อให้ไม่แตะก็โต ยิ่งไม่แตะยิ่งโต นะคะท่านจะกลายเป็นคนตกงานที่มีรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะดาวเก่งหมดแล้วอะนะคะแล้วยกเว้นท่านยังอะไรคะยังสนุกอยู่ก็ต้องเปิดสายเพิ่มเพราะสายมันไม่มีอะไรท่านทำแล้วอะอย่างมากก็ไปช่วยบรรยายในนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้ถามอะไรท่านเยอะมากแล้วเพราะเขาก็ มีคนนั่นถามเรียบร้อยแล้วส่งไม้กันแล้ว แต่เนี่ยแหละมันคือความตั้งใจในการปลูกต้นมะม่วงอะค่ะ เราก็ต้องเอาแนวคิดปลูกต้นมะม่วงมาใช้ ไม่ใช่ทำไมคะเพิ่งสร้างมานิดเดียวไม่ได้ดั่งใจ นะฟันทิ้งเลย นะคะคือเอาแนวคิดตอนอยากสำเร็จอะอยากมีต้นมะม่วงแต่เอาแนวคิดปลูกถั่วงอกมาใช้ ไม่ได้7 วันไม่ได้ดั่งใจไม่เอาบางคนบอกว่าพี่ถ้าทำธุรกิจเนี้ย3 เดือนหนูไม่ได้50,000เนี่ย หนูจะเลิกเลยนะ คือถ้าแกขยันแล้วได้50,000อะโอเคแต่บางทีขี้เกียจด้วยจะเอา50,000เลย สิ่งที่สำคัญบางทีถามเอาแล้วนี่ทำงานประจำมากี่ปีแล้วจ๊ะ อ๋อทำมา10 ปีได้เท่าไหร่เอ่ย อ๋อได้20,000แต่ใจคิดว่ามึงไม่เลิก เข้าใจว่า คือบางทีอ่ะ ไม่ได้พูดตรงๆแต่อะไรแต่เข้าใจว่าคือคนเราอ่ะ บางทีทำน้อยแต่คาดหวังผลลัพธ์เยอะไง คือทำน้อยแต่คาดหวังเยอะอ่ะคือธุรกิจเนี้ยมันเป็นการสร้างธุรกิจนะคะงานสร้างธุรกิจงานสร้างชีวิตไม่มีอะไรไม่เหนื่อยไม่มีอะไรไม่แลกไม่มีอะไรไม่ลงไม่แบบลุยอ่ะไม่ใช่งานนั่งง่ายๆนะคะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ถ้าแชร์ลูกโซ่ก็ไม่ได้จริงมันอาศัยคนอยากรวยไม่อยากเหนื่อยไงก็เลยโดนหลอก ก็เลยเป็นเหยื่อไงบอกเลยที่นี่ไม่ต้องเหนื่อยก่อนต้องแลกก่อนแล้วถึงคุ้มนี่คืองานสร้างชีวิตงานสร้างชีวิตไม่มีงานสบายแต่ทำสำเร็จแล้วชีวิตถึงสบาย บางคนสมัครปุ๊บกูขอสบายก่อนเลยก็สบายไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> นะคะนะดังนั้นเนี่ยนะคะมันต้องแบบเจออันนี้ก่อนต้องลุยก่อนต้องใจก่อนนะต้องสร้างธุรกิจก่อนนะคะ <coughs> แล้วก็อย่าไว้วางใจว่าอัพจะตามสายงานให้ท่าน บางทีคิดว่าอะไรคะอ๋ออัพเดี๋ยวอัพตาม อันนี้เดี๋ยวอัพตามฉันมีหน้าที่สปอนเซอร์ บางทียิ่งแล้วใหญ่ทำไมคะ ชี้เป้าให้ up อย่างเดียวเลย up มีคนตรงนู่นอัพไปทำตรงนี้ up จะอยู่จังหวัดอะไร up ตรงนู่น up ตรงนี้ก็กูชี้อย่างเดียวเลยเดี๋ยว up ทำให้กูฝันไปเถอะ สิ่งไหนที่คุณไม่ได้ทำมันไม่เกิดความเชี่ยวชาญสิ่งไหนที่คุณไม่ทำเองไม่เกิดความชำนาญ บางเคสนิดๆหน่อยๆโอเคฝากได้นิดหน่อยนะแต่ถึงผู้นำระดับหนึ่งไม่ฝากกันแล้วนะ ต้องลุยทำกันเองแล้วค่ะ นะคะเพราะอะไรคะสร้างสายงานมันต้องสร้างด้วยน้ำมือเราอะ up แค่เขาช่วยให้แค่เขาเอาเข้าบรรยากาศที่ up ไม่ใช่ว่าเฮ้ยชี้เป้าให้ upline แบบนี้กูหารายชื่อตัวเองดีกว่าไหม <laughs> คือไม่ใช่แบบโอ้โหแบบเยอะไปอะ up ไปทำเคสนู่นหน่อย up ไปทำเคสนี่ up ไปนี่ up ไปนี่ up ไปนี่ก็เลยว่าคือมันไม่ใช่นะบางที up ก็วิ่งทำใหญ่เลยท้ายที่สุดดาวเราไม่เก่งขึ้นเลยอะแล้วทัศนคติผิดอีก คือถ้านานๆฝากทีแต่ตัวเองพยายามลุยด้วยอะโอเคแต่บางคนไม่ทำเคสเลยแต่ชี้เป้าให้ up หมดเลยคือตัวเองนั่งสบายอะอย่างนี้ท่านต้องดูเนี้ยท่านดูดีว่าดาวท่านอยู่จุดนี้เปล่าถ้างั้นท่านทำงานผิดคนแล้วนะ คือบางทีอะโอเคเราไปเนี่ยเรามีน้ำใจช่วยสมมติเขามีพอดีไม่ใช่ว่าไม่ฝากเลยนะ แต่มันก็ต้องพองามอะเข้าใจปะ และในการที่ท่านฝากคือท่านก็ต้องมีเนื้องานที่อื่นที่มันหนักหน่วงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าท่านนั่งอยู่บ้านสบายแล้วท่านแค่ส่งรายชื่อส่งเป้าให้ up ไปทำอย่างนี้ได้ไม่ทำให้เหมือนกันนะ คือคุณต้องเหนื่อยยกตัวอย่างอ่ะคุณพี่โสนะดาวตรงนี้แม่งโคตรยัวเยี้ยตรงนั้นเลยเฮ้ยฝากตรงนี้อันนี้โอเคคือเขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยแต่ถ้าเราทันได้นะ แต่ว่าก็แน่นอน up ก็คงไม่ทันทุกจุดหรอกบางทีก็ปฏิเสธเพราะไม่ทันเหมือนกันแต่ถ้าอยู่ดีเฮ้ยกูนั่งสบายกูอยู่บ้านกูนั่งโทรศัพท์แล้วส่งเคสให้ upline โหเคสหนึ่งนี่คุย2 ชั่วโมงแล้วเหนื่อยต้องตามให้อีกเหรอ แล้วไม่มาตามต่อให้อีกเหรอโอ้ยจะไม่ทำนะคนแบบนี้นี่พูดจริงนะถ้าใหม่ยังพอว่าแต่ถ้ารู้แล้วไม่ควร นะคะอันนี้นะ ก็พอเป็นน้ำใจบางเคสได้แต่อย่าทุกเคสโดยตัวเองนั่งสบาย <laughs> อันนี้ไม่ได้นะคะ นะแล้วก็ ยกเว้นในกรณีไหนกรณีที่เขาไม่ได้ทำธุรกิจมากๆเป็นลูกค้าแต่เผื่อแนะนำคน คือกูก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วเลยว่าอาจจะพอแนะนำคนแต่ก็บางทีก็ไม่เป็นไรโอเคส่งเคสมาถ้าอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเพราะมันเป็นสายเราอยู่แล้วไม่ได้มีคนทำแต่ถ้าท่านตั้งใจจะสอนดาวหนึ่งคนท่านอย่าไปปลูกฝังเขาผิดๆอ่ะก็เดี๋ยวพี่ดูให้ทุกสายเลยจ้าส่งมาเลยจ้าแล้วเขาทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะแล้ววันหนึ่งท่านต้องดูสายงานอื่นท่านทำไม่ทันเขาก็จิตตกอีกไหนพี่เคยดูที่หนูทำไมวันนี้พี่ไม่ดูแล้วล่ะ เข้าใจว่า นะคะดังนั้นนี่เอาพอประมาณโหยสร้างสองสายงานแข็งๆก็รายได้ก็เป็นแสนแล้วนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ ก็ดังนั้นเนี่ยทำเองด้วยนะจ๊ะ <laughs> แล้วอย่าฝากอัพอย่างเดียวนะจ๊ะ ก็บางจุดเนี่ยนะคะเช่นถ้าเราลึกไม่ได้บางที work in depth แบบมันก็ไม่ได้ลึกทุกสายบางทีบอกพี่สายนี้ไม่ลึกบอกเฮ้ยพี่ก็มีไม่ลึกเยอะมาก เพราะอะไรคะเพราะว่าบางทีบางจุด มันชาร์จลงไปแล้วไม่มีคนพร้อมลุยพร้อมทำอ่ะหรือบางทีเจอคนที่อยากทำแต่ว่าเขายังไม่เจอคนที่พร้อมทำแล้วเขาไม่ลุยต่อแล้วเราก็ดูสแกนในองค์กรเขามันไม่มีจริงๆอ่ะคือมันเป็นแค่ลูกค้าจริงๆอ่ะ มันก็ลึกไม่ได้นะคะท่านก็ต้องอะไรคะเปิดเพิ่มหรือคุณดาวคนนั้นที่เขาอยากสำเร็จเขาเองก็ต้องเปิดหน้ากว้างเพิ่มไม่ใช่ว่าเอาคนที่ไม่พร้อมทำแล้วจะลึกกับเขาอะ จะเป็นสายลึกเขาอะเพราะอะไรคะเพราะกูมีอยู่สายเดียวถ้ามันไม่ลึกนี่กูไม่มี work in depth กับเขาบ้างอะเข้าใจว่า
ถ้าหากคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ แบบนี้ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลานะครับ